มันก็ขึ้น กลางเว็นนี่แหละมันสิขึ้น
เฮ็ดหยังหลุมนะ หลุมใหญ่ๆ แท้ ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับผม พบกันช่วงสายๆ อีกแล้วครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ 22 ตุลาคม 2568 นะครับผม มื้อนี้ก็ไปหาอยากหากิน ไปยามลอบกันนะครับผม หลังจากที่ดักไว้มื้อวาน มื้อนี้ก็ไปลุ้นผลงานกันต่อครับผม อันนี้ก็สิเป็นทีมงานสามคนสี่คนนี่นะครับพี่น้อง
มื้อวานวันพระบ่หมาน
มื้อวานวันพระบ่หมานครับผม โอ้ย เอามานำเป็นหยังเนาะ คนน้อยๆ นี่ ซ่านำ
นะ ขี่คอ
ซ่าอีหลี ซ่าอีหลี
โอ้ย หน่อยนึง บ่
ไปครับพี่น้อง จังไดก็ไปลุ้นนำกันครับผมตอนนี้ข้าวก็เริ่มจะเหลืองๆกันแล้วครับ
ข้าวสวยบ่
ตากระลานมัน ให้ลานขี่ข้อครับ จะได้กระถาไปลุ้นไปเมืองนำกันครับพี่น้อง รอบกับประมาณ7หลังนี่แหละครับผม ไปเดี๋ยวไปเมืองของเบาบาทก่อนครับ
ไปพุ่นนะ เนี่ยสิตัดท้องข้าง เครื่องเสียก่อน
นี่กันเท่ดิเต็ม
ไหน
นี่
เออ
ไปครับ
ตัดไปหนึ่งตัดได้น้อยเดียวเครื่องมันสตาร์ทบ่ติด
ไปครับพี่น้องไก่สิฮอดรอบหลังแรกของบาบาทแล้วครับผม เมื่อวานกับพ่อได้ทอดกินกับตำบักฮุงครับพี่น้อง บ่ได้ซื้อกับเขาเขาซ้ำครับ แต่วันนี้เราจะมารุ้นกัน มีตัวหรือเปล่า ไปครับ
กระปู
เอาแยงนี่
ถือเจ้ากระปูปลามันออกข้างได้นะ
เอาไปหาได้กินเลย
เห็นเหรอ
เอาไปหาได้กินเลย
บ่มีปลาเลยบ่
โอ้หลายเติบอยู่ดุกตัวหนึ่ง
น้อยน้อยน้อยบ่ลุงเลยมื้อนี้
ปู
จะได้กลางคืนลมบ่มีเลยเนาะ ถ้ามีลมนี่ปลามันสิเข้าเด้
เข้าแล้วเนาะ
ดีกว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจำสิกินเนาะ จำสิกิน
หาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้อง หาได้ก็ได้กินครับหาบ่ได้ก็ซื้อเขาเท่านั้นแหละครับนี่ เมื่อวานก็ ช่วง3 ทุ่มก็ โครงการคนละครึ่งเพิ่นส่งข้อความมา
เต็ม
คุณผ่านเรียบร้อย
แค่นั้นพอ แค่แบก
ได้ยินแต่เสียงครับผมได้ยินแต่เสียง ลุ่นไปทำกันครับนี่ ดูกันจะจะ โอ้โห โอ้
คืออยู่ตัว
บ่เกินนี่ดอกเดี๋ยวประคอไว้สั่น
ปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง
บ่ จะได้ปลาบ่ขึ้นคักแบบนี้คืออย่างปีที่แล้วเนาะ
โอ้น้ำยังไหล
เอาตอนนั้นก็น้ำหลายเด้
น้ำไหลแต่ว่า มันอันนี้เด้มันล่มกลางคืนเนาะ
โอ้กระปุดหนีบ กระปุดหนีบตายหรอก
นี่พี่น้อง รอบสองหลังครับผม
นี่ มันแดงของไผ่
ทำนี่ก็แก้วแล้วแหละ
สองหลังซ้ำสิกินครับพี่น้อง
นี่มันแดงของไผ่
อันนี้ของอีลุงอยู่ถ้าเมืองคอยตาจ่อยจะหน่อยเด้อสิได้จักโต
สามตัว
ของตาจ่อยมัน3โตละ
ดินครับ
ในท้องนี่ดูนะ
ครับ
อีลุงหมานอยู่แล้ว ปลาขอนมีอยู่3โต ไปครับพี่น้อง ไปหลุ่นไปเมืองน้ำกันอีกครับ ว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่า อุ้ยห่วงเขาเพิ่นเนาะ มาดูกันจะจะ
มีดินมีเดินแน่บ่
อันนี้จะเป็นสถานที่ ดักลอบของพ่อบาบาทนะครับผม
คือแล้ว
โอ้โหโหโห ปลาตัวเดียวก็บ่อนจนว่า
ปลาตัวเดียวกับบอนจะ วิทยา
โอ้ โหโหโหพี่น้อง
ฮะดู
ให้ปลาดุกบ่มีพ่อโต
บ่มี
บ่มีปลาดุกพ่อโตดอกพี่น้องแต่ก็ถือว่า บ่ต่ำกว่า10ครับผม
ก็ได้กินอยู่
พอได้กินพอได้อยาก พอได้ ถอดตำปนครับแจ่วผักโอ้จะได้กันแต่แสบดอกครับบ้านนอกคอกหน้าเฮา โอ้ย
เตรียมเลยนะ
เตรียมเลยวะ ว้าย ครับพี่น้องเตรียมใส่ถุงเพิ่นคือกัน
ปูก็ถึงน้อยสั่ง
ปูน้อยหนีบมือ บึบ ไปก็ถือว่ามีแต่คนมันหมานแหละครับพี่น้อง
ตาโตมานำเขาบ่เนาะ
แต่ โอ้ช่วงนี้ป้าเพิ่นก็เรียนหลายอยู่ครับนี่
อ๋อเริ่มแล้ว
ไปครับ ไปดูรอบกันต่อนะครับผม มากับหลานกับพอบาบาทคือเก่าล่ะครับผมกับตาจืมอีกคนนึงครับผม
จะตื่นไปไหนบุรี
พอได้ป่นพอได้แก่
ยกปลาขึ้นจากรอบพอโทษเหรอวะ
หยานอยู่
หายเลย ระวังล่มเลยมองได้เหรอไป
มาครับ มาดู
ไอ้ปลา
ไปลุ้น
บ่ถือเด้อหลังนี่
โอ้ถืออยู่เพิ่นมักเงียบตัวหลังนี่ปลาดุกปลาดุก
ลูกตัวหนึ่ง
ดุกสองสามตัว
เพิ่นอักบ่
อัก
เดี๋ยวตะปู
ผัดหลังนี่ผัดถือปลาดุก
เดี๋ยวตะปู
ดูกันจ้าๆครับพี่น้อง
ตะปูไหนนุ่งอ่ะ
นะ นี่จะจืมไปใช้ไว้อะใช่ว่าจะจืม
หลังนี้เพิ่นได้ปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ เปิดยาก มื้อนี้ยานได้ทอดตำปนอยู่พี่น้อง ตำปนแจ่วผักแจ่วบักบวบครับโอ้ยเป็นตาแสบเป็นตา สะออนครับผม หามาก็ทำกิน เป็นจะได้ครับ เกี่ยยากแต่ครับผม ปลาดุกใส่นี่แล้วเนาะกำลังทอดแสบเนาะ เทครับเท ลงไปแล้ว นะ กระปูกระปู ไปเรียบร้อยครับผม
บ่ได้
ให้เขามือ
ปอมพ่อเถือปู
มีบ่ นั่นพี่น้อง ปลาอยู่ข้างล่างหมดแล้วครับได้ไปสรุปยอดให้เมืองอยู่พระเถียง
แม่มองบุหูดุงน้ำ
ฮะ หลังนี้นะ เงียบแท้ โอ้ย
ปลาอักบ่
บ่คือแล้วนี่มิจิลีเลย เอียน
ไหโอ้เอียนเอียนพี่น้องเอียน
อ่ะน้อย อ่ะน้อยอ่ะน้อย
นานนานจะพ่อ
อ่ะน้อย
โอ้โหโห มีผลงานมีผลงาน
โอ้เฮียเราหาเขา
โอ้โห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  มีการหมานเอียนอีกเสาร์นี้
นั่งมีปลาหลว
นะ
คุณพี่น้อง
ไม่หรอก ลุงบาลุงมาไปเห็นปลามันแต่ลูกผี
ปุ่นอีกคนหนึ่งอยู่ปุ่นเด้อพี่น้อง
น้ำมันอยู่
แต่ไปเห็นปลาเลย
น้ำอยู่มันหมายถึงอย่าง
น้ำมันตึงมันบ่ไหลบ่มันนิ่ง
มันไปล่ะกลับคืนมาแม่นบ่
ค่อยต้องเป่งน้ำงานนั่นลง งานนี่ ลงมานี่ปลายังสิขึ้น เอาตัวหนึ่งต่อหมู่มันอีก
ดูหลังสุดท้ายนะครับผม สำหรับเช้านี้นะครับ สิมีโตให้พี่ให้น้องในเมืองได้เห็นบ่ อู้น้ำกันไหลทางกันเละเด้อพี่น้อง เละตุ้มเป๊ะครับผม
ตู้บาวอะ
นะ ของผู้ชายหอมอะไร
น้ำอันนี้ก็จะเป็นน้ำหืนนะครับนี่
บ่
มีหอดน้ำหืนครับพี่น้อง นี่ น้ำหืนก็จะเลื่อมๆหน่อยนะครับ เวลาโดนผิวหนังของเรามันก็จะคันๆ ยิ่งเกายิ่งคัน ยิ่งมันก็ยิ่งเกา โอ้ ตัวนี้น้ำแรงเป็นตาที่เด็ดเลยได้นี่ เอา โชว์มั้งที่เด็ดนี่
ใช่มันมี
มาอยู่ มาชมที่เด็ด
มีกิลีทีนี่ มีปลาเข็งตัวหนึ่งกระปูสองตัว เอาไว้ก่อนเบิ้ง เอ้ยต่อรอบเนาะจาน ต่อตั้งที่
บ่มวยเลย
กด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 
บ่มีของขางๆมันเนาะ เอาเบาล่างขาติล่ะเบา
ต่อรอบบ่เป็น
นั่นล่างขามองน้ำไหลติล่ะแล้วก็ย่างขามาติล่ะ
ต่อรอบ
ต่อหลอบบ่มวย
บ่
บ่มวยบ่มวย
ยอดครับ
มาครับพี่น้องสรุปยอดได้ยอดหมานครับผม อันนี้ในถุงแยงเนี่ยก็เป็นของเบาบาทด้วยครับเด้อก็จะมีปลาดุกเอ้ยปลาคอปลาเข็งครับผมนี่ครับ อันนี้ของพอเบาบาทครับผมนี่พี่น้องพอได้กินพอได้อยากอยู่ครับปลาเข็งปลาดุกปลาซ่อน กระปูแล้วก็เอียนครับผมถือว่าเพิ่นหมานอยู่ครับผม
อันน้อย
จะได้กับสิประมาณนี้แหละครับผมคลิปของวันนี้ก็จะเป็นการ ย้ำหลอบย้ำใส่ของเฮาคือเก่าครับพี่น้องเมื่อคลิปจบแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับสำหรับวันนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับสวัสดีครับ